กราบสวีดานสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Seven Knights Re:BIRTH กับผม NT Channel นะกันนะครับซึ่งคลิปนี้เกิดขึ้นจากการที่เพื่อนผมนะครับผมเกิดปัญหาเรื่องที่อ่ะเขาเป็นหัวกิลแล้วกันเขาก็ต้องทักไปบอกในเรื่องของลูกกิลใช่ไหมในการที่จัดทีมเนี่ยมันต้องยำสปีดด้วยเพื่อทำให้ทีมของเราเนี่ยได้เปิดก่อนนั่นเองนะฮะเออซึ่งวันนี้ก็ตามหน้าปกคลิปเราเลยเราจะสอนยำสปีดละกันนะครับซึ่งการยำสปีดเนี่ยผมขออนุญาตแบ่งเป็นสามแบบนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มมาจากอย่างแรกกันก่อนเลยการยำสปีดแบบมั่วๆเลยเนี่ยผมแบบยำอย่างเดียวแค่เน้นสปีดอย่างเดียว ซึ่งการขายออฟนะครับผมหรือว่าการคัดอาวุธอะไรต่างๆเนี่ยผมขอแยกไปอีกคลิปหนึ่งละกันเพราะว่าไม่งั้นมันจะยาวแน่นอนละกันนะครับอย่างแรกเลยที่ผมบอกไปข้างต้นคือการที่ยำสปีดแบบมั่วๆครับการยำสปีดแบบมั่วๆคืออะไรใช่ไหมครับก็จะเป็นในเรื่องของการที่เราจะไม่สนใจเรื่องของเซตครับเนี่ยเราจะไม่สนใจให้เรื่องเซต และเราจะไม่สนใจเรื่องของออฟหลักครับ เราจะสนใจอย่างเดียวเลยคือสปีดครับทุกคน นี่เท่านั้นครับออฟรองต่างๆเราจะไม่สนใจเลยเราสนใจแค่สปีดซึ่งส่วนตัวนะอันนี้จะใช้สำหรับคนที่เป็นมือใหม่อยู่ที่แบบว่าของไม่ได้แน่นมากของไม่ได้มีให้เลือกเยอะนะครับซึ่งที่ผมแนะนำนะฮะน่าจะเป็นเรื่องของ สิบสอง นะครับผมอ่าความเร็ว สิบสอง นะทั้งสี่ชิ้น อันนี้คือสับมือใหม่แล้วกันนะครับเออแบบใส่มั่วๆเลยไม่ต้องสนใจออฟนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องสนใจเรื่องของเซตนะครับอืมอันนี้จะเป็นอย่างที่หนึ่งในการที่ยำสปีดครับซึ่งในเรื่องของการตีบวกอันนี้ผมว่าเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วใช่ป่ะว่าไอ้สองจุดเนี่ยเราต้องตีบวกสามบวกหกก่อนถึงไอ้สองออฟนี้จะเปิดล็อกเท่ากับว่าเราจะได้สูงสุดคือสิบหกใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นสามจุดอันนี้ได้สปีดสูงสุดคือยี่สิบ แต่ถ้าเป็นสี่ช่องเนี่ยสปีดสูงสุดจะยี่สิบสี่อันนี้เพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมโอเคถ้าใครเล่นเกมนี้มันสักพักหนึ่งแล้วเนาะโอเคซึ่งอย่างที่บอกไปเลยครับอันนี้จะเป็นอย่างแรกเลยละกันที่จะยำสปีดนะครับผมก็แนะนำว่ามือใหม่ควรทำอย่างแรกก่อนละกันนะครับอย่างที่สองก็จะเป็นในเรื่องของการยำสปีดแบบเน้นออฟ ซึ่งการยำสปีดแบบเน้นออฟคือยังไงครับผมอย่างแรกที่เราจะเน้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของข้างบนตรงนี้ออฟด้านบนตรงนี้ครับ และก็จะเป็นเน้นในด้านสปีดอันนี้ครับอ่าอันนี้คืออย่างที่สองครับจะเน้นในเรื่องออฟหลักแต่เรื่องเซตยังไม่สนใจเหมือนเดิมนะทุกคนนะเรื่องเซตเราก็ใส่มั่วๆไปก่อนครับและแต่ละตัวเราจะดูยังไงครับก็ดูจากสกิลต่างๆครับอย่างเช่นเจ้าพายเนี่ยเขาจะมีเผาไหม้ครับที่เผาไหม้เขาจะแรงตามพลังโจมตีถ้ากับว่าเจ้าพายเนี่ยจะเน้นในด้านของโจมตีใช่ไหมครับผมก็จะใส่ออฟหลักเนี่ยเป็นโจมตีหมดเลยเห็นไหมฮะประมาณนี้และสปีดของผมก็จะเป็นสิบสองส่วนใหญ่นะครับเห็นปะผมเลยบอกว่ามือใหม่นะครับส่วนใหญ่ควรเป็นสปีดสิบสองทั้งสี่ชิ้นในการยำสปีดครับแต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆนะฮะก็เล่นแปดไปก่อนก็ได้อ่าแต่ส่วนตัวผมแนะนำว่าควรเป็นสิบสองนะขั้นต่ำอ่าอย่างเช่นจูริอย่างเงี้ยก็จะเป็นตัวละครเน้นเข้าเป้าอยู่แล้วเพราะเราต้องมาแปดดับศูนย์ใช่ไหมครับอ่าเราก็จะใส่แบบเข้าเป้าไปบ้างเห็นไหมครับอืมประมาณนี้เห็นปะแล้วก็ใส่ป้องกันไปนะครับผมแล้วก็เน้นเข้าเป้าในสปีดให้เขานะครับรวมถึงคางูระตัวนี้ผมเล่นมาล่อเท้านะครับผมก็จะใส่เป็นโจมตีหมดเลยเห็นปะแต่ก็จะมีสปีดติดตัวไปด้วยประมาณนี้ละกันนะครับอืม ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการยำ speed แบบที่สองครับผมก็จะเน้นในเรื่องของออฟหลัก แต่ยังไม่สนใจเรื่องของเซตนะ แล้วก็เน้น speed ด้วย ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีออฟหลักที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพื่อนๆก็ต้องมานั่งอ่านแต่ละตัวแต่ละตัวไปแล้วกันนะครับผม ต่อไปนะครับผมในการยำ speed แบบที่สามนะครับผมก็จะเป็นแบบเน้นเซตครับผม อย่างเช่นอ่ะเจ้าพายครับ เจ้าพายเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าออฟหลักเขาเนี่ยเน้นโจมตีใช่ไหมอ่า แต่ถ้าถามว่าเรื่องเซตเนี่ยเซตไหนดี ถ้าถามว่าเซตไหนดีครับผมก็จะมีหลายเซตมากครับ อย่างเช่นเซตนี้ผู้ล้างแค้น หรือว่าจะเป็นในเรื่องของผู้บัญชาการอย่างเงี้ย ผู้ไล่ล่าอย่างเงี้ยก็ใส่ได้ก็ถ้าใครสามารถทำเซตนี้ตรงได้ แล้วก็สามารถทำออฟหลักตรงได้ และมี speed ด้วยได้เนี่ย มันจะยิ่งดีเข้าไปใหญ่ครับ แต่ในเรื่องของการที่จะยำ speed แบบที่สามเนี่ย มันทำยากนิดนึงนะ ซึ่งส่วนตัวผมก็ยังทำไม่ได้ครับ ถ้าพูดตามตรงแล้วกันเนาะ เออ มันทำยากครับ เพราะมันต้องใช้ของเยอะมากๆ แล้วมันก็ต้องดวงดีระดับหนึ่งด้วยละกันนะครับ เออ อันนี้ก็เป็นแบบยำ speed แบบสามอย่างที่ผมแนะนำละกันนะครับ แบบแรกเนี่ยก็แบบง่ายที่สุดก็คือยำ speed แบบมั่วๆเลย ไม่ต้องสนใจออฟ ไม่ต้องสนใจ status อะไรต่างๆครับ ยำไปเลย speed แบบสูงๆเข้าไว้ อย่างที่สองครับก็เน้นในเรื่องของออฟหลักเป็นหลักนะครับผมเห็นไหมก็ประมาณนี้ แล้วก็มี speed ติดตัวไปด้วย อย่างที่สามที่บอกไปเลยต้องเป็นเซตนะครับผมแบบนี้ทำยากนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าใครทำได้ผมบอกเลยว่าโกงแน่นอน ซึ่งอีกคำถามหนึ่งนะก็คือการที่ยำ speed ให้กับใครดีละกันนะครับซึ่งการยำ speed ผมขอแนะนำในเรื่องของสงครามกิลก่อนละกันเนาะเพราะมันง่ายสุด คือสงครามกิลเนี่ยเราใส่สามตัวละครใช่ไหมทีม speed ของเราอ่ะอย่างเช่นอาทีมคายก่อนเลย speed นะครับผมที่เราจะเน้นนะผมก็จะเน้นไปสองตัวครับที่ไม่ใช่ตัวละคร damage หลักอ่ะอย่างเช่นเจ้าคายนะครับผมเป็น damage หลัก ผมแนะนำว่าถ้ามี speed ติดตัวไปได้ และในเรื่องของ เอ ที เค ไม่ลด อัตราคิไม่ลดนะครับผมคิร้อยได้จุดอ่อนแบบเยอะๆได้ ผมว่ามันคุ้มแน่นอนครับ ถ้ามีความเร็วค่อยไปด้วย แต่ถ้าใครต้องลดไอ้พวกค่าพวกนั้นไปนะครับผมและใส่ความเร็วเข้าไป ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ละกันนะอืมแต่ความเร็วเนี่ยที่ยำ speed จะเป็นสองตัวละครที่ไม่ใช่ damage หลักของเราอย่างเช่นทีมคายเนี่ย damage หลักคือคายใช่ไหมผมก็จะไม่ยำ speed ให้คายครับผมก็ยำ speed ให้กับเอมิเรียแล้วก็ยำ speed ให้กับเจ้าเจ้างูของเราเนาะอืมคายผมก็ไม่ยำ speed ครับผมก็ใส่ประมาณนี้ ซึ่งเราก็ต้องดูด้วยว่าเราเล่นทีมแบบไหนครับอย่างเช่นอ่ะเล่นทีมแบบแทโออย่างเงี้ยยำ speed ก็อาจจะเป็นสองตัว สองตัวหน้า แต่ตัวละครหลังก็ไม่ยำ speed ก็เป็น damage อะไรทำนองนั้นนะครับผมซึ่งเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมผมจะเปิดในเรื่องของ replay นะฮะที่ผมเอาในเรื่องของทีมเวทของผมเนี่ยแบบ ซี ศูนย์ อยู่เลยตอนช่วงนั้นนะฮะเอามากันถึง สิบสาม รอบเลยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูละกันนะครับในท้ายคลิปละกันนะซึ่งก่อนที่จะไปท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสรุปก่อนละกัน อันนี้คือผมมาสอนยำ speed ละกันนะครับผมมันสามารถมาปรับใช้ในเรื่องของ Guild War ได้ และก็สามารถมาปรับใช้เรื่องของ พี วี พี ได้ ซึ่ง พี วี พี เนี่ยเราก็สามารถยำ speed ได้ถึงสามตัวหรือสี่ตัวเลยก็ได้นะครับก็แล้วแต่ทีมของเพื่อนๆละกันนะครับบางคนก็มี damage แค่ตัวเดียวบางคนก็มี damage สองตัวที่เหลือยำ speed หมดนะครับ แต่สำหรับผมอะในการ speed ใน arena เนี่ยมันก็มีทั้งผลดีและผลเสียนะ เพราะว่ามันเจอทีมถึกมันเจอแบบเราไม่สามารถเลือกทีมที่จะสู้ได้ทุกคนเข้าใจไหมอืมมันก็จะแพ้ทีมถึกนะครับผมเออซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่า พี วี พี เนี่ย speed ก็ไม่ได้สำคัญเสมอไปแต่ถามว่าสำคัญไหมมันก็สำคัญอยู่ แต่ถ้าในเรื่องของ guild war นะครับผมผมบอกเลยว่าการยำ speed เนี่ยมีผลมากนะครับอย่างเช่นฝ่ายรับนะครับผมเขาก็ต้องเสียไม้เข้ามาก่อนว่าเราเนี่ย speed เท่าไหร่นะครับผมถึงเราจะได้เปิดหรือเขาจะได้เปิดอะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบเห็น C เราน้อยๆอย่างเงี้ยเขาก็สามารถลื่นบ้านเราได้เลยนั่นเองนะครับผมเออยำ speed เลยสำคัญมากๆ อย่างเช่น C แบบ ซี ศูนย์ อย่างเงี้ยถ้า speed เรามากกว่า ซี หก เข้ามาก็อาจจะแพ้เราก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมถ้าแบบ อาร์ เอ็น จี แบบเราดวงดีอ่ะทุกคนเออเข้าใจไหมเกมนี้มัน อาร์ เอ็น จี อยู่แล้วครับผมถ้าใครแบบได้เปิดก่อนแล้วแบบ โชว์เข้าข้างอ่ะแม่งได้ชนะแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีนะครับผมทำให้ผมรู้สึกว่า C ก็มีผลแหละแต่ถ้า speed เราเนี่ยระดับหนึ่งเนี่ยมันก็มีผลเหมือนกันนั่นเองนะครับผมและถ้าเราเป็นฝ่ายบุกอย่างเงี้ยอ่ะ speed ก็ต้องสำคัญอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนใครก็ต้องเปิดก่อนนะทุกคนมันก็ต้องอยากเปิดก่อนอยู่แล้วนะครับผมเออเพื่อทำ ซี ซี เป้าหมายนะครับแต่ถ้าใครทำ ซี ซี ไม่ติดนั่นแหละครับเกมหมาก็ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วก็สามารถปรับใช้ดูได้ละกันนะครับถ้าผิดพลาดกันใดต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะครับใครมีข้อเสนอแนะดีๆก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะครับผมก็อาจจะมาทำคลิปเสริมให้ละกันนะครับหรือผมพูดตกหล่นตรงไหนไปเพื่อนๆก็สามารถพูดเสริมเข้ามาได้ละกันนะครับผมโอเคซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แหละละกันนะครับผมก็แนะนำว่าอย่าลืมไปยำ speed ละกันนะผมทั้งในสงครามกิลด์นะครับผมเพราะว่ามันสำคัญจริงๆนะครับบางคนเพื่อนๆเล่นแบบ damage สามตัวละครแต่ถ้าไม่ได้เปิดก่อนไม่ได้ใช้ skill ก่อนก็อาจจะแพ้ได้เลยละกันนะโอเคครับและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอวันหน้าคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละและเจอกันครับผมบ๊ายบายจ้า
ถึงเวลาลงทันแล้ว หา หา ชะ ดวงใจแห่งราชสีห์ ชะ ชะ
ไปกันเลยไหม
จงจมหายไปกับทะเลแห่งห้วงเวลาซะ หา เวลา ไม่ปล่อยให้หลุดมือไปหรอกนะ ชะ ฮ่า
ข้าจะฉีกให้เป็น
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม ชะ หมู่ดาวตกจงโปรยปลาย
ไม่ปล่อยแหวงดาบ ฟาดฟันลม
แค่นิ้วเดียวก็เกินพอแล้ว
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.